อืมต่อให้เพิ่นจะขั้น สามหมื่นนะครับอ่าตัวนี้เป็นมาสด้าเนี่ยเนาะ
มาด่าหน่อย
อ่ามาสด้าน้อยนะครับสามหมื่นพร้อมใช้งานเอกสารมี ทะเบียนพร้อมพร้อมโอนเนาะเอกสารเนาะ เอกสารพร้อมโอนนะครับมาสด้ามาสด้า สามหมื่นสายคลาสสิกสายปั้นก็ ค่อยมาแวะชมดูนะครับอ่าที่ตั้งอยู่ที่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันท้ายคลิปราคาเปิดให้แล้วนะครับ ตอนนี้กุญแจไม่อยู่นะครับว่าจะสตาร์ทเครื่องให้ นะครับน้าเพิ่นไม่อยู่ก็ดูโดยรอบแล้วก็พร้อมราคากันไปก่อนนะครับมาสด้าตัวนี้ นะครับ ทะเบียนอุดรธานี เอกสารภาษีอาจจะขาดเกินเนาะมันปะ เอาตัวนี้สามหมื่น นะครับเอามาดูไมตี้ไมตี้ ไมตี้ไมตี้
นี่เจ็ดหมื่น
คันนี้เจ็ดหมื่น
พ่อโอน
นะครับ พร้อมโอนนะครับเจ็ดหมื่นพร้อมโอนนะครับสีลอกตามสภาพการใช้งาน Toyota Mighty X นะครับเอกสารมี ครบเลยนะครับอ่ารถ บ้านๆรถเต็นบ้านนะครับเจ็ดหมื่นส่วนนะบ่ ส่วนคอยต่อรองเอาด้วยครับนะ
ราคาต่อรองได้
ต่อรองได้อาจจะได้อยู่หกหมื่นกว่าเดี๋ยวค่อยว่าเท่าไหร่ตามค่าร่มปากของเขา นะครับล้อแม็กคู่หน้าหลังเลยนะครับน่าเดินรอบหน่อย ห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้ลูกกุญแจไม่ได้อยู่นะครับอยู่อีกคนหนึ่งวันนี้เพิ่นหยุดไปซื้ออะไรอยู่ นะครับก็เลยเอาผิวเผินให้ดูก่อนนะครับ ด้านหน้าด้านหลังโครงสร้างกระบะเพื่อหารถเก่าใช้งานรถบ้าน นะครับราคาถูกไม่มีงวดนะครับตัวดำนี่เท่าไหร่ครับ ฟอร์ดนะ ตัวดำตัวดำ แสนทวนป่ะ เท่าไหร่ล่ะคือได้ยินว่าเท่าไหร่นะ ตัวนี้ตัวนี้มาสด้า ก็ไม่ใช่ฟอร์ดนะตัวนี้เป็นฟอร์ดฟอร์ดเรนเจอร์ สีดำนะครับฟอร์ดเรนเจอร์ตัวนี้เท่าไหร่ครับแม่
แสนหนึ่ง
แสนถ้วนเลยนะครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับต่อรองได้ต่อรองได้นะครับ สีสวยดีอยู่นะครับไฟหน้าใสกิ๊กอยู่
ระบบไฟฟ้า
เอ่อเป็นระบบไฟฟ้า นะครับ ตัวนี้ฟอร์ดนะครับต่อรองได้ เพื่อหารถไม่มีงวดใช้งานนะครับ อ่า รถบ้านๆเราจริงๆเลย อ่าไปเบิ้งขั้นพูนเท่าป่ะนะ ตัวนี้ตัวนี้มิตซูป่ะนะ มิตซูมิตซู ตัวนี้เท่าไหร่ครับนะ
มีสี่หมื่น
ตัวนี้สี่หมื่นนะครับ จะตาติดใส่งานปกติ
ใช้ได้
ได้ได้คุณล็อกบ่ปะ ล็อกไว้อยู่ เอา
ขายตามสภาพ
ตามสภาพนะครับ อะไรเพิ่มเติมมีกัน <laughs> ก็เลยว่ายัง นะ ตัวนี้สี่หมื่นเสียดายสตาร์ทให้ดูนะครับ กุญแจไม่อยู่ สี่หมื่นสี่หมื่นนะครับ อ้าวเหลือไมตี้เอ็กไมตี้เอ็กไมตี้เอ็ก หลักหมื่นเหมือนกันนะ
หาที่หา
ตัวนี้ห้าหมื่นห้านะครับ อ่ ด้านหลังบรรทุกของใช้งานปกติแม็กหน้าหลังเลยนะครับตัวนี้ห้าหมื่นห้า โตโยต้าไมตี้เอ็ก
นี่เครื่องดี
เครื่องดี
รถมือเดียว
รถมือเดียวด้วยนะครับ ภาษีขาดยังไม่เกินนะครับอ่ะปีหกหกอยู่ ไมตี้เอ็กไมตี้เอ็ก อยากสนใจยังไงก็ค่อยโทรสอบถามนะครับเดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้ให้ นะครับให้เบอร์โทรไว้ให้โอ้สภาพดีสวยงามนะครับตามท้องเรื่อง รถบ้านๆของเรา สนใจก็ค่อยโทรสอบถามได้นะครับต่อรองได้เลยนะครับเต็นท์บ้านๆนะครับอ่าเริ่มตั้งแต่คันละสามหมื่น
อันนั้นนิสสันคันนั้นก็
สี่หมื่น คันไหน
นิสสันคันนั้น
เบิ้งเบิ้งคันนั้นกันเนาะรถเก๋ง
เบิ่งคันนั้น
อ่ารถเก๋งตัวนั้นราคาเท่าไหร่รถเก๋งอ่ะ
สี่หมื่น
สี่หมื่นเดี๋ยวรถเก๋งคันละสี่หมื่นด้วยนะครับ เป็นรุ่นใดสี่หมื่นนะ คือมาอยู่ผู้เดียวเนาะรถเก๋งคันนั้น คันละสี่หมื่น โอ้แม็กทำสีใหม่สวยใจเลย ยางเต็มอยู่นะครับ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับยาง นะครับ อ่าผ่อนได้ด้วยเพราะ คือติดว่าผ่อนได้พร้อม ขายฟรี สี่หมื่นขายสดเลยนะ
ผ่อนได้
ผ่อนได้พร้อมโอ
เอาเอาเอากันไฟแนนซ์ก็ได้
้ เขาไฟแนนซ์ก็ได้ ตัวนี้เป็นรถเก๋งนะครับอ่าสภาพ ใช้ได้อยู่นะครับสีสวยอยู่นะครับ อ่าตัวนี้เป็นรุ่นอะไรนิสสันอะไรนะ นิสสันซูเปอร์ อ่านว่าไงซาลุน นะครับ ไม่รู้ถูกหรือผิดนะครับตัวนี้ไม่ค่อยเห็น เป็นระบบหัวฉีดปะ
ฮะ
เป็นหัวฉีดปะนะ เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะ ไม่ได้เปิดเครื่องดู อ่าสนใจยังไงก็โทรสอบถามได้นะครับมีอีกคันไหมครับอยู่ในบ้านปะ
ฮะ
นั่นบ้านอยู่อ่าไปไปเดินไปดูในบ้านเราดิ อ่ารถบ้านคุณแม่ของเรา บ้านรถบ้าน ตัวนั้นจะเป็นนิสสันเหมือนกันป่ะสองคันป่ะกับเซฟป่ะคือคันเดียว
บ่ เทปบ่ขาย
เซฟไม่ขาย นิสสันตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่น
ตัวนี้ห้าหมื่น ตัวนี้นิสสันรุ่นไหนรุ่นเดียวกันมั้งก็ตัวนั้น
บ่คนละรุ่น
ตัวละรุ่นทะเบียน
แต่ว่าตัวนี้งาม
นครศรีธรรมราช อันนี้ ตัวนี้ห้าหมื่นเนาะ
จ้ะ
โอเคห้าหมื่น ไปดูรอบข้างดิ ยางเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยตัวนี้ แน่นๆเลย อันนี้โดยรอบนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้ ดูรุ่นมันดิรุ่นไหน นิสสันนิสสัน ซูเปอร์นีโร่ นิสสันซูเปอร์นีโร่นะครับ สตาร์ทติดใส่งานปกติ
ปกติว่าทุกคัน
ทุกคันเลย
พร้อมใช้
รถพร้อมใส่เลยนะครับเอาไปบริษัทดอกขี่ออกไปรถเดินทางไกลทางไกลได้เบิด ใครอยากขี่รถบ่มีงวดเดี๋ยวเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ก็ ติดต่อรถบ้าน คุณแม่จำเบอร์โทรไปได้ นะไปเอาเบอร์โทรติดต่อคุณแม่ยังครับ
พ่อดาว
พ่อดาวติดต่อติดต่อที่พ่อดาวเอาไปดูเบอร์โทรกัน
บ้าน
อ่าที่ตั้งนะครับต่อพ่อดาวนะครับศูนย์เก้าห้านะครับศูนย์เก้าห้า หกเจ็ดหกสองเจ็ดสี่ห้าอีกรอบนะครับศูนย์เก้าห้า หกเจ็ดหกสองเจ็ดสี่ห้านะครับพ่อดาว นะครับพ่อดาวรถบ้านที่ตั้งอยู่ที่ บ้านอะไรนะครับ บ้านว่านนะครับที่ตั้งอยู่ที่บ้านว่านตำบลบ้านว่าน นะครับอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับเส้นนี้ถนนบ้านผืออำเภอท่าบ่อ นะครับก็สนใจยังไงก็ค่อยโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่พ่อดาวเลยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้โอเคขอบคุณครับ